สวัสดีค่ะ มา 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 มาเม้าท์มอยกันด่วนด่วนด่วน แบบด่วน 99 ด่วน 99 เลยวันนี้ ใส่เนาะ โอ้ ตาย ตาย หูฟัง หูฟัง หูฟังไปใส่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอา ไปไหนอ่ะ แย่แล้ว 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 ที่ไหนเนี่ย ใส่ไปก่อนก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเลย มีเรื่องตื่นเต้นจะมาคุย คือมีเรื่องตื่นเต้นจะมาเม้าท์มอยแล้ว เขาไปตั้งเวทีแสดงที่วัดดอนใหญ่ วัดที่เคยไปทำบุญมา แล้วเขาก็เปิดให้ชมฟรีด้วยคืนนี้ ทำไง อยากไป อยากไปอ่ะ ทำไง ทำไง อยากไป ไม่มีเพื่อนไป หาเพื่อน ทักหา จะไปได้ จะไปได้ สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายกันนะคะ วันนี้ไม่แน่นะ เย็นนี้เผื่อจะแวบๆ ไปวัดดอนใหญ่ ตอนนี้มีข่าวด่วน ข่าวด่วนข่าวดีแล้ว เขาไปตั้งเวทีที่วัดดอนใหญ่ ลาน เรียกว่าลานอะไร ลานเพลิน เอ้ย เดี๋ยว ลานบุญ ลานบุญ ลานธรรม ลานพญานาค ตรงนั้นที่จอดรถ ที่ตั้งเวทีแบบใหญ่โตมาก สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ บ้านฮัก น้องฮักแพง มีใครจะไปเจอกันบ้างเย็นนี้ มีใครไปบ้างทักเข้ามาคุยกันมีใครไปบ้าง อยากจะไปหา อยากจะไปหาลูกสาวเนาะ ยิ่งมาไม่มีเพื่อนอยู่ เรามีเขาเรียกว่าอะไร มีมาลัยมีอะไรไปคล้องให้ลูกสาวดีไหมอะ พ่อแม่แม่เข้ามาทักทายกันแนะ บ้านฮักไปไซเบิร์ดบ้านฮักไปไซเบิร์ด ฮัลโหลฮัลโหล มีคนไลฟ์สดหรือเปล่า ก็ไม่มีใครไลฟ์เนาะ มาแบบด่วนเลยนะเนี่ยมาแบบด่วน ด่วน99ตื่นเต้น สวัสดีค่ะมาแล้วคุณพ่อตำรวจมาแล้ว เดี๋ยวก่อนใครนะที่ว่าพ่อไมตรีเนาะคือพ่อไมตรีบอกว่าถ้าเกิดมาแถวรังสิตได้ไปดู พ่อ เขามาตอนนี้เขาตั้งเวทีอยู่ วัดดอนใหญ่ ที่คลองเก้า ตรงลานบุญลานธรรมลานพญานาคที่วันนั้นไปที่หลวงปู่ศิลามา มีตื่นเต้นอยากไปอ่ะแล้วเขาเปิดให้เข้า เหมือนดูแอดมินเบนซ์เขาบอกว่าเปิดให้เข้าชมฟรี ใครอยากมีส่วนร่วมไปเลยพ่อพ่อแม่แม่ใครจะไปบ้างอยากไป อยากไปอยากไป มีใครจะไปบ้าง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงนั้นอะลานที่จอดรถอะไรจะโอ้ยเยอะใหญ่มาก เราได้ไปเป็นส่วนหนึ่งก็ดีนะในหนังคายอ้อเนาะทำไงจะได้ไป ทักหาเพื่อนไปกันนะ หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่มีใครอยู่ใกล้ๆแถวคลองเก้าบ้าง ไปเจอกันไหมเจอกันไหม ดูฟรีไม่เสียตังค์อะไรเลย เสียแต่ค่าน้ำมันเติมรถไปกัน เขาบอกดูฟรีดูฟรี สวัสดีครับ ไอต้นคนร้อยเอ็ด ช่องพี่ก้อย อ๋อ ช่องพี่ก้อยไลฟ์เหรอ อ๋อ เราขึ้นไลฟ์อยากจะ ชวนพ่อพ่อแม่แม่ไปให้กำลังใจลูกสาวเด้ แม่พ่อเข้ามาคน มากับใครมีสี่คนเนาะพี่ก้อยปอมแปมแล้วก็พี่ฟอสแล้วก็ใครอีกคนพี่เหมียวอีพี่หมิวหมิว ถ้าเราได้ไปให้กำลังใจนางคงจะดีใจนะว่าไหมอ่ะ อยากไปจังเลยอ่ะทำไงเราจะได้ไป มีใครจะไปบ้าง มีใครอยู่แถวนั้นจะไปบ้างไหม วีถ้าไปเซอร์ไพรส์นางนี่จะนั่นเลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาให้เข้าชมฟรี ไม่เห็นนะพี่ก้อยไลฟ์อยู่ไหนไม่เห็นเลย ไลฟ์ใน TikTok หรือเปล่า ตอนนี้เพลงถึงแสนหรือยัง 54,000แล้ว 54,000 4 ชั่วโมง เมื่อกี้นึกว่าแม่นั่งหลับ <laughs> กำลังทักหาเพื่อน เพื่อนไป ชแวบไปหน่อย ถ้าไม่มีเพื่อนไปก็ไม่กล้าไปหรอกมันก็คืนมันก็ไกลอยู่เด้ ช่องพี่ก้อยไม่เห็นนะพี่ก้อยไปไลฟ์ตรงไหนไม่เห็นมีเลย เห็นเมื่อเช้าเห็นลูกสาวแวบๆใครเห็นบ้างนั่งอยู่ ข้างๆพี่ก้อย เราก็คอยสอดส่องสายตาดูนะว่า จะเข้าเฟรมจะเข้าในคลิปใคร ย้ายด่วนนี่ไงลานโอ้โห ลานใหญ่มาก คนแถวนั้นก็เยอะนะคนแถวนั้นก็เยอะน่าจะเยอะเหมือนตอนที่เราไป อะไรนะ ไปตลาดชัชวาลมันเลยตลาดชัชวาลไป ตลาดชัชวาลมันคลอง7นี่มันคลอง9คลอง8คลอง9วิอยากไปอะทำไงจะได้ไป กำลังรอคำตอบ3 ชั่วโมง ตอนนี้นั่งอยู่ด้วยกัน อ๋อไม่น่าล่ะพ่อพ่อแม่แม่ ไลฟ์ ของน้องก้อยเหรอ เราก็ตามดู เราก็ตามดูนะจ๊ะ ตามติดชีวิตฮักแพง พอเขาบอกว่าเข้าได้เรายิ่ง อยากไปเลยอ่ะ อย่าบอกว่าคืนนี้ดิฉันจะโผล่ไปด้วยนะชาลินี ไม่เห็นไลฟ์สดแต่สงสัยจะเป็นไลฟ์ที่ช่อง TikTok เงี้ยเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ร้อนเหงื่อแตกเลยอ๋อเจอแล้ว ว้าวมีคนเข้าดูเป็นพันเลยรถ อ๋อ พอดีเลย มีน้องก้อยขึ้นไลฟ์ให้ดู ลูกสาวไม่ขึ้น น้องก้อยก็ขึ้น เราก็ไม่ต้องไลฟ์แล้วเห็นไหม ใช่ไหม ไม่ต้องนั่นแล้วใช่ไหมพ่อพ่อแม่ ตอนนี้อยู่ด้วยกัน น้องก้อยไลฟ์สด ลูกสาวอยู่ด้วย อ๋อ ก่อนเพื่อนหาได้ที่วัดดอนใหญ่ไง ตั้งเวทีที่วัดดอนใหญ่คืนนี้ ถ้างั้นเราบายบายกันก่อน เดี๋ยวดิฉันไปหาเพื่อน ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะโผล่ เอ้ย มื้อเย็นนี้เผื่อหาเพื่อนไปได้ อาจจะโผล่ไปที่โน่น เดี๋ยวอาจจะมีคลิปให้ดู รอติดตามดูนะคะ บายบาย ลงก่อนแล้ว ลงก่อนแล้ว มาด่วนไปด่วน